สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับเนาะ พาเจ้ายักษ์กับ S700 ออกต่างถิ่นครับตอนนี้ ออกต่างถิ่นครับนี่ เติมน้ำมันครับ เติมเชื้อเพลิงครับ ก่อน ลงหน้างานครับ ไม่ต้อง เสียเวลาครับ ผ่านปั๊มเราแวะเติมเลยครับ เต็มถังครับ
อ๋ออยากได้ปลา ได้ปลาเต็มเพิ่ม ดูเย็นก็ได้นะ
เด็กปั๊มรอจะนับ ไม่ใช่เลย
เติมเองเนาะปั๊มพิเศษ
ปั๊มพิเศษ เอาว่าเป็นปั๊มพีที่ดิ
บอปั๊มพิเศษ
โอ้ปั๊มพิเศษโอ้นี่ครับปั๊มพิเศษครับ
พนักงานให้เติมเองพนักงานไปทางอื่นมาครับ
เจ้ายักษ์ก็ลุยงานอย่างเดียวครับไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรกันเลย นี่ ลุยกัน แบบโหดๆไปเลยครับปีนี้ไม่ได้ทำความสะอาดเลยครับไม่มีเวลาครับ เข้าบ้านก็เป่ากล้องเป่าน้ำแค่นั้นครับ หลังจากนั้นก็ออกมาต่อเลยไม่ได้ ฉีดน้ำฉีดอะไรเลยครับ งานเร่งครับ รถก็ โอ้ อันนี้ก็รถขนขี้ยางอันนี้รถขนขี้คน อันนี้รถขนไมคโครโอ้ มีแต่
รถน้ำเข้าบ่ รถน้ำเข้าบ่
รถน้ำเพราะมันปีไก่มันคันนี้แล้วเว้ยรถน้ำ นี่ครับปีที่ผ่านมานี่ ผมเอาคันนี้แหละ FC ไปรดน้ำผมจำได้แล้วนี่ คันนี้แหละผมจ้างไปรดน้ำที่บ่อดินครับเพราะว่าผมไม่ได้รดน้ำมาปีก่อนนะครับเนาะปีที่ผ่านมานะ แล้วทีนี้ เวลาน้ำมันหมดครับใต้ถังอ่ะมันมีเม็ดพริกเม็ดมะเขือโอ้ ไหลเต็มคอนกรีตเขาเลยครับ ผมก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะเพราะว่า <laughs> ตอนที่แรกผมจ้างเขาไปผมจ้างเขาเที่ยวละ800ครับจ้างเขารดน้ำเที่ยว800คันนี้จริงๆครับ อันนี้เรื่องจริงครับไม่ใช่การแสดงครับ รถเทนในภาพก็เป็นรถจริงครับไม่ได้ถ่ายทำนะครับเนาะผมจ้างคันนี้แหละไปแต่เขาบอกว่าเขาล้างถังเรียบร้อยครับนี่เขาจะเปิดก๊อกตรงนี้ครับเขาล้างถังเรียบร้อยเลยคันนี้แหละผมจำได้อยู่ ล้างถังเรียบร้อยปุ๊บเวลาเขาก็รดไปเนาะ FC พอเวลาน้ำมันหมดนะครับ พอน้ำมันหมดปุ๊บมันเอียงมาครับเนาะแม่ มูลครับมูลไอ้มันไหลออกตรงนี้แหละ FC โอ้ยเต็มคอนกรีตเขาเลยอ่ะ จนโอ้ผมรู้จะว่าไงเนาะหน้าศูนย์เด็กเลยครับ ก็เลยจ้างเขาอีกเที่ยวหนึ่งให้เขามาลาดออกครับโอ้ยับเลย แบบนี้ครับเขาต้องเรียกว่า เราทำจริงครับรดน้ำก็รดจริงๆครับแต่ว่ามันมีขี้มาด้วยครับ โอ้ไม่ไหวเลยโอ้ดูรอยเลี้ยวอ่ะกินยางครับนี่ เลี้ยวแค่นี้แบบยางดำปึ๊ดเลย เปลืองยางครับ เพราะว่า12 ล้อล้อคู่หลังมันจะ ฝืนๆกันหน่อยนึงครับ พยายาม นี่ครับล้อคู่หลังเนี่ย ล้อหน้าคู่หลังเนี่ยอย่าเติมลมแข็งมากครับ สมมติว่าข้างหน้าเราเติม104หรือ130ข้างหลังตัวนี้ก็น่าจะเติม120ครับพอ120หรือ110ก็ได้เวลาเราเลี้ยวนะมันจะบิดตัวได้ครับถ้าเราเติมแข็งมันก็จะเปลืองยางครับ แล้วก็ ส่วนมากเขาจะ นี่ครับก็เต็มครับ ฝากไว้ให้คิดครับนี่ไม่มีอะไรครับ
เรื่องไหนล่ะ เต็มเรื่องไหนล่ะนี่
อันนี้ละเอาเสือรถอันนี้ก็ไปจ่ายเขา เติมเต็มถังครับ บอกว่าไม่ได้แสดงนะ ก็ ยามเช้าครับวันนี้ ตากถิ่นครับ ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับไม่บอกหมกครับ หมกบอกเลยหมก ช่วงนี้ไปไหนมาไหนใช้เสียงไม่ได้ครับ FC เยอะ เดี๋ยวว่าเราขี้โม้อีก รถก็ไม่ได้ล้างสักคันครับ S7 ลง700ก็ไม่ได้เจอน้ำนะครับช่วงนี้นู่นแหละครับหน้าฝนนู่นแหละ ชมด้านหน้าของเขาครับฟิล์มก็ยังไม่ได้ติดเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดทีเดียวครับว่าจะติดแมคโครใหม่ด้วย ว้ามันจะรถแรงๆเลย ทรงสวย ทรงโจรครับแต่ว่าโดนใจ วันนี้ก็หากินลำบากครับทุกวันนี้ ก็เพราะว่าเศรษฐกิจนะครับเนาะโควิดเป็นเหตุสังเกตได้ครับ ยุคนี้ยุคไทยยุคอะไรก็ว่ากันไปตามเนื้องานนะครับเนาะ ว่ามันยังไงอะทุกวันนี้มัน หากินลำบากจริงๆครับ อย่างงานเราเคยรับเที่ยวละ200ทุกปีแต่ปีนี้เราก็ได้รับเที่ยว180เพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งครับสงสารคนจ้างครับ สองก็ คือตัดราคากันครับ มันมีอยู่ 2-3 อย่างครับ กลัวไม่ได้งานก็ตัดกันมั่งอะไรกันมั่งครับก็เลยเป็นเหตุให้ราคา ตกต่ำลงครับง่ายๆเนาะตกต่ำลงเพราะว่า เนื่องจากตัดราคากันเองครับ วันนี้ ได้แล้ว ก็ หลายคนหลายความคิดครับสำหรับผมก็ไม่มีการตัดราคาใครแน่นอนครับ คุณจ้างผมเท่าไหร่ผมทำได้เท่านี้ผมก็บอกเท่านี้ครับ ก็ไม่มีการตัดราคาใครแน่นอน ถ้างานไหนเป็นงานคนอื่นแล้วทีมผมจะไม่ยุ่งครับทีมผมจะไม่ยุ่ง แต่ถ้า งานไหนเป็นงานผมแล้วทีมอื่นชอบยุ่งครับจริงๆครับอันนี้เรื่องจริงชอบแกะชอบแซะครับ ผมก็เลยงงๆเหมือนกันครับว่ามันเป็นอะไร แปลกครับ FC เพราะว่า ทุกวันนี้ ลำบากครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เดินทางกันต่อเลยจะได้เป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะ เติมน้ำมันก็เสร็จแล้วครับ ของเราก็ครบครับ เต็มหน้ารถไปเลย
แก้มลูกแก้ม
นี่กับแก้ม
กับแก้ม
ไม่ใช่กับข้าวครับ
เตรียมไว้นะเตรียมไว้
ไป เดี๋ยวพา FC เดินทางกันต่อเลยครับเพราะว่า หนทางนี่ยาวไกลครับ
ไปวะ ไปวะ
พี่เย็นเนอะ โอ้ไก่ย่างเอาบ่
ไก่ย่างไหม
เอาบ่ ไก่ย่างมั้ง ไปจวดต่อครับ อย่ารอช้าครับ FC ตื่นเช้าได้งานหลายครับตื่นสายได้งานน้อยครับ ใส่น้อยได้งานครับใส่เยอะก็หมดงานครับ สโลแกนทีมงานผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็พา FC มาเติมน้ำมันครับเนาะก่อนลงหน้างานครับ ก็ เรื่องรดน้ำก็เป็นเรื่องจริงครับไม่ใช่เรื่องแสดงครับ อ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมหน้างานของเราตอนต่อไปครับสวัสดีครับ